ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำชุดทดลอง Automation ขนาดเล็กนะครับ หมายเลข 701 นะครับ ในชุดก็จะประกอบไปด้วยสายพานลำเลียงขนาดเล็กนะครับ หน้ากว้าง 6 เซนนะครับ ยาว 50 เซน ตัวประมวลผลจะเป็นตัว Arduino นะครับ ตัวนี้ เราแถมสายดาวน์โหลดไปให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ทั้งชุดนี้ทำงานด้วยอะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์นะครับ เสียบเข้าที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปึ๊บทันทีที่เสียบเข้านะครับ ก็จะได้ยินเสียงการทำงานของตัวผลักนะครับ เราสามารถทดสอบ โดยการกดปุ่มนี้ได้นะครับ ว่าการทำงานโอเคอยู่ เซ็นเซอร์จะมี3เซนเซอร์นะครับ โดย2เซนเซอร์จะเป็นเซนเซอร์สำหรับตรวจจับชิ้นงานสูงต่ำนะครับ วางอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ แต่คนละระดับนะครับ เพื่อตรวจจับชิ้นงานต่ำและชิ้นงานสูงนะครับ ส่วนเซนเซอร์ตัวนี้จะเป็น Metal Sensor นะครับ ใช้ในการตรวจจับชิ้นงานที่เป็นโลหะนะครับ ทุกครั้งที่มีการตรวจจับนะครับ ก็จะแสดงสถานะ ไปที่หลอดไฟ tower ตรงนี้นะครับ สีเขียวจะเป็น ฟ้องว่าเจอชิ้นงานที่ไม่ใช่โลหะ เป็นแบบเตี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็น สีแดงก็คือโชว์ชิ้นงานว่าเป็นชิ้นงานที่มีความสูงที่ไม่ใช่โลหะนะครับ แต่ถ้าเป็นชิ้นงานที่เป็นโลหะนะครับ ตรงสีเหลืองก็จะติดนะครับ ตรงนี้ ระบบนี้ก็คือจะคัดแยกชิ้นงานที่เป็นโลหะทั้งหมดไม่ว่าจะสูงหรือต่ำนะครับ ลงมาที่กระบะสีแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นชิ้นงานที่ไม่ใช่โลหะ ตัวผลักชิ้นงานตัวแรกนะครับ R1 นะครับ จะผลักชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานเตี้ยนะครับ แล้ว ตัวผลักที่ 2 จะผลักชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานสูงนะครับ ออกไปที่ด้านข้างของสายพานลำเลียงนะครับ ตัวนี้ โดยรีเลย์ตรงนี้จะเป็นรีเลย์สำหรับควบคุมการติดของหลอดไฟ tower นะครับ มี connector สำหรับการเชื่อมโยงของ สายสัญญาณต่างๆนะครับ ก็เป็น 12 โวลต์ มีกาว มี 5 โวลต์ แล้วก็มีการเชื่อมโยงของสายสัญญาณครับ เซนเซอร์ High เซนเซอร์ Low แล้วก็เซนเซอร์ Metal นะครับ ตรงนี้ โอเค เรามาดูกัน เราก็ต้องเปิดตัวนี้นะครับ สวิตช์นี้เป็นซ้ายขวานะครับ ปรับ เราจะควบคุมให้สายพานวิ่งจากทางด้านขวาไปทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อนำชิ้นงาน มาทางด้านนี้นะครับ เราเปิดสวิตช์นะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยนี่นะครับ ชิ้นงานเตี้ยที่ไม่ใช่ โลหะนะครับ มันจะต้องถูกผลักออกนะครับ แล้วก็มีไฟติดนะครับ โอเค ชิ้นงานสูงที่ไม่ใช่โลหะ ดูนะครับ ต้องผลักออก โอเคนะครับ ต่อไปเป็นชิ้นงานที่เป็นโลหะ จะต้องถูกปล่อยผ่านทั้งหมดนะครับ แต่มีไฟติดนะครับที่จุดนี้ โอเค ถัดไปชิ้นงานสูงนะครับ นี่ครับ ก็ปล่อยลงมา นี่ครับ เป็นภาพรวมการทำงานของชุดเรียนรู้นะครับ Automation ขนาดเล็ก เขียนควบคุมโดยใช้บอร์ด Arduino นะครับ เป็นภาษา C ในชุดมีตัวอย่างโปรแกรมภาษา C ให้นะครับนำไปศึกษาต่อยอดกันได้นะครับ